ครับก็ กราบสวัสดีท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่อง สูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ ให้ ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ คลิปนี้ก็ เดินดีนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าที่ เก้าหก ตรงๆนะครับ ก็ตัวเลขเราไม่ต้องกลับนะครับ ก็กลับไว้บ้างก็ดีเหมือนกันเนาะ ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ ได้นำเอา จับคู่สองตัวบนล่างมาให้ท่านสมาชิกได้ไปเปลี่ยนแนวทางนะครับ ก่อนอื่นนะครับคำเตือนนะครับ ก็สูตรนี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอให้ท่านสมาชิกและท่านที่ติดตามช่องของเราก็ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามช่องของเรานะครับ ก็ นะ ส่วนว่าก็เดินดีนะครับ เข้ามาแล้วยี่สิบหกงวดยังไม่หลุดนะครับ งวดนี้จะหลุดหรือจะผ่านนะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไป คิดแล้วก็วิเคราะห์ดูเนาะสนใจก็จัดไม่สนใจก็ผ่านนะครับ ครับก็อันนี้เราก็ทำมาก็นะ อันนี้ก็ได้หนึ่งกับเก้านะครับ ตัวเลขเราก็ ตัวเลขที่ออกมานะ เจ็ดหกหนึ่งล่างห้าเก้า อ่า ห้าเจ็ดนะครับ เราก็ที่หกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เข้าที่นะ ห้าแปดนะครับ ตอนนี้ก็เข้าที่ แปดสามนะครับ แปดสามเนาะ อันนี้ก็เข้าที่ ห้าหกแปดนะครับ ก็เดินดีนะครับ ก็ยังไม่หลุดนะครับ ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ ก็รู้สึกว่าจะเดินดีเนาะ เข้ามาแล้วยี่สิบหกงวดนะครับ วันนี้ก็งวดที่ยี่สิบเจ็ดจะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับ ก็ให้ ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะ ครับก็อันนี้ก็เข้ามาที่ ศูนย์สามนะครับ เข้ามาที่ศูนย์สามเนาะ อันนี้ก็เข้ามาที่หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่หนึ่งเก้านะครับ หนึ่งเก้า ครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ สี่สองแล้วก็ศูนย์เก้านะครับ สี่สองแล้วก็ศูนย์เก้านะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่หนึ่งสองนะครับ เข้ามาที่ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หกนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาเข้าที่ เก้าหกนะครับ เข้ามาที่เก้าหกนะครับ ด้านนี้เราได้แปดกับหกนะครับ แปดกับหกด้านนี้เราได้เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ เลขที่ออกมาหนึ่งเก้าหกล่างศูนย์สองนะครับเราเข้าที่เก้าหก เข้าตรงๆเลยนะครับ ครับมาดูงวดนี้นะครับจะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับก็ให้ ท่านเอาไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ชอบก็จัดไม่พอไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เราก็ทำไปตามสูตรนะครับ ตัวเลขที่เราได้มานะครับได้มาก็ ตัวเลขก็รู้สึกว่าจะตัวเดียวกันนะครับด้านนี้เราก็จะแปด แปดกับหก ด้านนี้เราไม่มานะก็ตัวเดิมนะครับแปดกับหก ด้านนี้เราได้เก้าศูนย์เจ็ดด้านนี้ได้เก้าศูนย์เจ็ดสามนะครับมีเพิ่มขึ้นมาคือสามนะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเลข จะเข้า หรือจะหลุดเนาะ ด้านนี้เราก็ได้มาคือหนึ่งกับเก้า หนึ่งหนึ่งเก้านะครับหนึ่งหนึ่งเก้าได้สองหนึ่งนะครับ ด้านนี้เราได้สองกับศูนย์แล้วก็สองสี่สี่สองแล้วก็ศูนย์เก้า แต่งวดนี้นะครับ งวดนี้รู้สึกว่า แปดกับหก เก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดสามนะครับ ก็ไม่รู้จะ เดินต่อหรือจะหลุดนะครับก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไป คิดแล้วก็วิเคราะห์ดูแล้วก่อนนะครับ ครับตัวเลขที่ผมจับคู่ออกมานะครับให้ท่านเอาไป พิจารณาดูนะครับว่าจะเดินต่อหรือจะหลุดก็ ชอบก็จัดนะไม่ชอบก็ผ่านนะครับ วันที่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับก็ เนาะ ก็ได้มาที่เก้าแปด แล้วก็เก้าหก ศูนย์แปด ศูนย์หก แล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดหก สามแปด สามหกนะครับ ตัวเน้นๆก็โดยมากก็ ตัวเน้นไม่ค่อยออกชอบออกตัวรองนะครับตัวรองคือแถวล่างนะครับ ก็ท่านสมาชิกได้ไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับกดแชร์เยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ